ฮัลโหลครับทุกคน สตรีมหลุดอะคอมมันดับอะทุกคนงงเลยคอมดับเฉยอยู่ดีก็ดับนะทุกคนแบบ
Check.
restart แบบงงๆอะผมงงเลยเกิดอะไรขึ้น
Check. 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 Fold. Call. Fold. Fold.
อาจจะต้องเปิดกว้างแล้วว่าไม่งั้นไม่มีไพ่เล่นอ่ะอืม
Raise. Fold.
บายกินไวมากเลยยังไม่ได้สัก hand เลย
Raise.
โอ้โหทีเบ็ดจะเข้าไปแคกดีไหมเนี่ย
Fold.
แปดสิบศูนย์
Call.
ขอคอสองคนว่ะขอทีนึงป่ะอืมเซนผมบอกมันจะติดแปดติดสิบเลยต้องไปเนี่ย
Call.
โอ้โหไม่ไม่สวยเลยวะ
Bet.
โอ้โหแล้วดูเบ็ดไอ้โคตรแรง
Fold.
ไม่มีอะไรวะ
Fold.
ผมต้องไปไหมเนี่ย เก้าจุดสอง
Fold.
big blind ตำแหน่งนี้ผมว่าผมออนะ เอ สี่ซูทโอเคโดน
Raise.
open สองจุดสองน่ากลัวทุกคน มันกลัวเป็น A ที่ใหญ่แต่ก็ ต้องไปนะครับกลัวโดน
All in.
เอ เอ็กซ์ ใหญ่นะ แต่ขอให้เขามีแค่ King Queen King Jack อะไรเงี้ยก็ได้นะ ที่ไม่ใช่ A อ่ะ
Fold.
Fold.
Fold. Call.
โอ้โห โอ้ย โอ้เรียบร้อย ติดฝัดก็แพ้เหมือนเดิม โอ้โห เต็มคาราเบล นี่มันเกมไวจังวะ
Fold.